เมื่อเรามีสิ่งป้องกันนะครับไม่ให้เราติดเชื้ออะไรต่างๆง่ายขึ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราก็ไปใช้ชีวิตได้ไปทานข้าวแกงได้
ใช่ อา
นะครับไป ทานอะไรตรงนี้อะไรแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะแนะนำร้านข้าวแกงราคาประหยัดครับข้าวแกงสิบบาทแต่กินได้ไม่อั้น
อะฮะ อืม
เคยเห็นที่ไหนไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเห็นไปดูครับ เออข้าวแกงสิบบาท แม่จ๋าข้าวแกงครับ ว่ากันว่าโอ้โหเหมาะเหลือเกินกับยุคสมัยนะฮะ ขายจานละสิบบาทครับ เมนูให้เลือกหลากหลายนะฮะ นี่ชื่อว่าแม่จ้านะครับแม่จ้า อยู่ที่ถนนสายมาบขาบ้านในไร่
อืม
ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ โอ้นักข่าวในลงพื้นที่ไปดูเลยนะฮะ มีโอ้โห หลากหลายเมนูไม่ใช่ว่ามีเมนูเดียวนะครับ แล้วข้าวแกงเนี่ยนะฮะเขามีคำคนดวนใจเขียนไว้ให้ดูด้วย มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนี่มีสิบบาทฟาดข้าวแกงก็อิ่มเด้อว่างั้นนะครับ
อืม ก็อิ่มเด้ออืม
นัก นักท่องเที่ยวเอ่ยลูกค้าเอ่ยไปนั่งทานกันเต็มทุกวันเลยนะครับ
อื ม ค่ะ
นี่แต่ละวันจะมีประมาณยี่สิบเมนูนะฮะใส่ถ้วยเรียงรายเอาไว้ลูกค้าก็เลือกรับประทานได้ตามใจชอบนะครับผักสดน้ำพริกบริการฟรี ข้าวตักเอง โอ้โหแบบไม่อั้นครับจ่ายแค่สิบบาทเฮ้ยคุณรัชนี
อืม คือ
คุณว่าอยู่ได้ยังไงอะ
คือ ไม่ ไม่อั้นไม่อั้นเฉพาะข้าวใช่ไหม
เออ
ข้าวเนี่ยตักไม่อั้น
ตักไม่อั้น
เออ ข้าวตักไม่อั้นแต่กับเนี่ย
อ่าแต่ว่าแกงเขาตักไว้ให้นะแต่สิบบาทไง
ตักแค่ สิบ บาท แต่ว่า
สิบบาท แต่มันสิบบาทอ่ะคุณรัชนี
อืม ถ้วยถ้วยนั้นเหรอ สิบ บาท
เออถ้วยที่เขาตักไว้ให้น่ะสิบบาทสิบบาท
อ๋อ ก็ดีนะ
เออ
มี ห้าสิบ ก็ได้ ห้า อย่าง
เออ
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปฟังเจ้าของร้านดูนะครับว่าทำไมทำแบบนี้ได้ครับ
ก็อยากจะช่วยเหลือคนในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่
ใช่ครับใช่ก็ก็มีส่วนก็มีส่วนครับ
ำก็เลย
ครับ
ขาย
ครับ
ราคาถูกหน่อย
ครับผม <laughs> ก็ก่อนหน้านี้ผมก็ทำมาเยอะแยะมากมายครับหลายอาชีพ โอ้ทั้งทั้งโรงฆ่าสัตว์เป็นเถ้าแก่โรงฆ่าสัตว์ เชือดวันหนึ่งเป็นร้อยร้อยตัว ผมก็ทำมาแล้วลูกน้องยี่สิบยี่สิบรถดำรถแมคโครผมก็เล่นมาหมด ทำเลี้ยงกบเลี้ยงปูเลี้ยงฟางผมทำมาหมดทุกอาชีพสวนน้ำสวนสนุกผมก็ทำมาหมด ลงทุนเป็นสิบสิบล้านผมก็ทำมาหมดแล้วแต่ก็เจ๊ง
เออแกบอกแกทำมาหลากหลายอาชีพมากแกเป็นคนสุรินทร์นะ
เออ เออ เหรอ?
แกเป็นคนสุรินทร์แล้วเพิ่งจะย้ายมาอยู่ระยองเมื่อสักเจ็ดปีแล้วก็มาทำร้านอาหาร
อ๋อ เออ ๆ ๆ
ก็อย่างที่แกบอกครับแกทำกิจการเป็นสิบสิบล้านแกทำมาแล้ว
เออ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในยุคสมัยแบบนี้
ลองทำสิบ บาทดูซิ
อ่า
มันจะเหมือน สิบ ล้านไหม
ก็ลงทุนเยอะๆก็ทำมาแล้วอ่ะ
<chuckles> เออ ๆ ๆ ๆก็
แล้วทำถูกๆดูสิ
เนาะพลิกวิธีคิดดูนะคะ
เอออย่างน้อยมันก็มีคำว่าถูกอ่ะ
ใช่ มันมันไม่ผิดเออ <laughs>
นะไม่ผิดนะก็คือราคาถูก
เออ ๆ เข้าใจคิดนะคะ
แล้วก็เป็นขวัญใจของพ่อค้าแม่ค้าเป็นขวัญใจของเด็กนักเรียนคนสัญจรไปมา
อา ค่ะ ค่ะ
ตักไม่อั้นสำหรับข้าวเห็นไหม
ก็ ให้กำลังใจนะคะ สำหรับคนที่ทำดีแบบนี้นะคะ
เออ